ไม่มีสปอนเซอร์เหรอคะ
เรื่องนี้ต้องขยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีป้าจอย
สวัสดีครับเค้ก
พริกไทยของเราไปไหนป้า
พี่ไก่พี่ไก่ฉันอะ
พริกไทยบอกมาวันเดียวหรือเปล่าสวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation TV นะฮะรวมถึงคุณผู้ชมทางวิทยุด้วยที่
ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงานนะฮะปากตลาดกลับมาแล้ว
และนี่คือคัพเค
แล้วก็ป้าจ้อยสุนันทวดีอุทายโยฮะ
ก แล้ววันนี้คัพเค้กก็เอาอะไรไปพันคอเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เบรกหน้าจะพูดถึง
อ๋ออ๋อตอนนี้ห้ามถาม ไม่ใช่
ไม่ใช่นกหวีดใช่ปะ
ไม่
ลายคล้ายธงชาติ
ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบพวกเครื่องประดับใช่ป่ะไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ มันจะเป็นไม่บอก
เออเออเอออ่ะอ่ะ
ไปบอกช่วงที่สองนะฮะ
คุณผู้ชมลองทายดูซิว่าเขาเอาอะไรมาคล้องคอแล้วมันจะใช้ทำอะไรได้เอ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่เชือกผูกตายนะฮะ
อ ไม่แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมเดาไม่ถูกว่ามันจะกลายเป็นอะไรได้
นี่ฉันยังไม่ ถูก
เออนะ
อย่าทักมาก
ลองทายกันเข้ามาลองทายเข้ามา เอส เอส ของเราจ้า
อย่าทักมากเดี๋ยวลืมวิธีการทำ เอส เอ็ม เอส มาได้นะฮะพิมพ์ P ตัวใหญ่ตามด้วยข้อเว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามนะฮะส่งมาร่วมสนุกกันแล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราได้ผ่านทางหน้าจอทีวีแล้วก็คนที่เล่น
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม ใช
Twitter นะฮะสามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้แล้วก็ติด
่
แฮชแท็ก ปากตลาดภาษาไทยเราจะพูดคุยกัน
เออ ย้ำอีกทีใครทายถูกว่าไอ้ที่เจ้าคัพเค้กเขาคล้องคลอเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรได้บ้างเออ
มาที่เรื่องราวข่าวบ้านเมืองของเรากันบ้างนะเมื่อวานนี้เขาก็มีการย้ายเวทีมาแล้วนะป้าจอยเนาะอยู่ที่
ค่ะ ใช่ เสร็จสมบูรณ์เขาขึ้นบ้านใหม่กันเรียบร้อย
สวนรุมพินีเออเวลาขึ้นบ้านใหม่ปุ๊บมันจะต้องมีการ
ทำบุญ
นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาทำพิธีกันเยอะแยะมากมายคนก็ไปร่วมงานกันเยอะคือเคมองว่าเป็นการดีนะที่ว่าเขารวมมาอยู่จุดเดียว
ค่ะ เออ
ไม่ต้องไปแบบว่าสเปะสปะแยกแปลกมาแห่งกันมา
แล้วก็เมื่อตะกี้นี้พอเปลี่ยนเวรเราเดี๋ยวมารับเวรเช้าน้องไม่ใช่เวรกรรมน้องที่อยู่กลางคืน
อยู่เวรกลางกะดึก
น้องก็บอกว่าพี่เรียบร้อยดีมากเลย
อื
<laughs> เงียบสุดๆนะคะ
ม ใช่แล้ว
แล้วก็ในส่วนวันนี้เราก็เจอกันเช้าวันที่สี่มีนาคม
เฮ้ยวันนี้ใช่ปะป้าจอยสวยเนาะ
ทำไมล่ะคะ
มันอยู่ในทีวีแล้วมันดูสวยอะมันดูวิ้งดูไบรท์เข้ากับ
อันนี้ก็ขอบคุณ Dorothy Parkin นะคะที่ให้ซื้อมา
รีบขอบคุณที่ต้นรายการเลยทีเดียวเอามาที่เรื่องราวข่าวของเรากันนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมเรื่องราวของพี่น้องชาวนาที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากโครงการรับจำนำข้าวคือตอนนี้หลากหลายจังหวัดหลากหลายพื้นที่เลยเขายังไม่ได้รับเงินกันมันก็มีหลายส่วนมาช่วยกัน
เออ ค่ะ เมื่อ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเราแวะไปกระทรวงพาณิชย์มา
ไปทำไมป้า
ก็มีธุระปะปางเดี๋ยวฉันก็เดินเฉียวเฉียวไปดูพี่ป้าน้าอาคุณลุงคุณป้าชาวนาไทย
เออ ครับ
เขาก็เตรียมพร้อมหลายระดับนะจ๊ะครับเค้ก
จะยกระดับแล้วใช่ไหมไม่ได้เงินสักทีหนึ่ง
เออ เอ
จะได้อาทิตย์นี้ค่ะได้แน่นอนค่ะ
อ ก็ตอนแรกเขาบอกอาทิตย์นี้จะได้
อืม
แต่ก็เห็นว่ายังไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะต้องมีการฟ้องร้อง
ใช่ ล่าสุดนะฮะผู้จัดการธกส คุณลักษณ์วัจนานวัฒน์อ่านทุกวันนะฮะมาเจอเราบ้างสินะฮะคุณผู้จัดการธกสพร้อมกับผู้บริหารระดับสูงแล้วก็พนักงานนะฮะ
ทำไมต้องเจอเธอวะ
อยากเจอไง นะผู้บริหารธกสทั้งหมดเลยรวมถึงพนักงานเขาร่วมกันบริจาคและก็สมทบเงินในโครงการรวมหัวใจสีเขียวช่วยชาวนา
อ่า ค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นการตั้งกองทุนช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะฮะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
อืม
คือเขาตั้งเป้าระดมเงินกองทุนช่วยเหลือชาวนา สองหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
เมื่อครบ หนึ่งพัน ล้านบาทแรกเนี่ยจะกระจายส่งไปยังสาขาทั่วประเทศเพื่อจ่ายค่าจำนำข้าวให้กับชาวนาตามลำดับที่ลงทะเบียนไว้นะฮะ
อืม ตามลำดับที่ลงทะเบียนอ่าเข้าใจแล้ว
ใช่แล้วแล้วก็สำหรับคนที่มีความประสงค์
ค่ะ
จะช่วยเหลือชาวนาจะช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะฮะสามารถร่วมบริจาคและบริจาคเงินสมทบได้สามรูปแบบป้า
คือหนึ่ง
รูปแบบที่หนึ่งก็คือเงินบริจาค
ค่ะ
ก็คือมาบริจาคเงินเลย
ให้เปล่าอันนี้
ใช่รูปแบบที่สองนะฮะสมทบเงินเข้ากองทุนชนิดคืนต้นไม่มีผลตอบแทน
ก็คือเอาเงินไปช่วยเขาก่อนให้เขาหมุน
เออ
เออแล้วก็ถึงเวลาก็เอามาเงินมาคืน
ใช่ครับหรืออันที่สามสมทบเงินเข้ากองทุนชนิดคืนต้นมีผลตอบแทนในอัตราร้อยละ
ค่ะ
ศูนย์จุดหกสาม ต่อปี
อันนี้เอาเงินเอาเงินลูกค้ามาแล้วก็ ช่วยดอกเบี้ยนิดหน่อย ศูนย์จุดหกสาม
ทั้งหมดทั้งมวลแต่คือการช่วยเหลือนะคือการช่วยเหลือนะ
ถูกแล้วเมื่อวานก็เห็น เมื่อวานก็เห็นอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา
ไปเหรอ
ไปหนึ่งแสน
ว้าย
เออเอาไปฝากแต่จำไม่ได้ว่าเข้าไปรูปแบบหนึ่งสองหรือสาม
เออแต่ว่าก็คือช่วยแหละ
อ่าแกก็ไปแกก็ไป
คือบริจาคนะฮะ แล้วเขาบอกว่าเลยเมื่อวานนี้นะฮะธกสได้ประเดิมตัวของธกสเองได้ประเดิมเงินเข้ากองทุนบัญชีออมทรัพย์ธกสสาขาบางเขนจำนวนสิบล้านบาท
ค่ะ โอ้เยี่ยม
อันนี้เป็นเงินของธกสนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งใช้เงินทุนหมุนเวียนของธนาคารเองนอกจากนี้ยังสมทบเข้ากองทุนชนิดคืนต้นไม่มีผลตอบแทนอีกหนึ่งร้อยล้านบาท
โอ้ว้าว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 
เอ อ มาฟังยอดไหมป้ายอดเมื่อวาน
เมื่อวานได้เท่าไหร่รวมรวมวันเดียว
วันเดียว วันเดียวนะฮะมันมี
ทุกสาขาทั่วประเทศ
วันเดียวจำนวนเงินบริจาครูปแบบที่หนึ่งบริจาคเฉยๆเลยอ่ะ
จ้ะ
สิบล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
โอ้โห ค่ะ
นะฮะส่วนเอาเงินเข้าสมทบแบบไม่มีผลตอบแทนหนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยแปดล้าน
ค่ะ เออเออเยอะเยอะ
เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
ค่ะค่ะ
แล้วก็สมทบแบบมีผลตอบแทนเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นหนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยสามสิบแปดบาทเบ็ดเสร็จทั้งหมด
อ่าพันกว่าล้าน
ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองล้าน
อ๋อไม่ถึงพัน
ยางยางป้ายางยาง
เหรอฉันก็คาดหวังสูง
อันนี้วันเดียวก่อนไงแค่วันเดียว
จ้ะจ้ะ ก็บอกคุณผู้ชมเลยนะคะใครอยากจะไปช่วยเหลือชาวนาผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์โดยตรงเงินก้อนนี้จะเอาไปให้ชาวนาโดยตรง
ครับ
ที่ทุกสาขาทั่วประเทศไปได้แล้วก็พวกที่เคยไปฝากเอาหน้าทั้งหลายน่ะถึงเวลาแล้วนะมาสิ
อืม เออเออมันมี
อ้าอ้า
เออพูดถึงนึกถึงเออมันมีอีพวกที่ฝากแล้วก็
จำได้ใช่ไหม
อีพวกที่ฝากแล้วก็ สองแสนมีคนที่หวังแล้วสามแสน
จำได้ใช่ไหม
สิบล้านสิบเอ็ดล้านนี่ธกสเขาเปิดแล้วจ้าถ้าคุณอยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาจริงๆคุณเข้าไปที่ธกสเลย
จำได้ใช่ไหม ถู ก เออ
แล้วก็ถ่ายรูปทีนี้ไม่มีใครว่า
ใช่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 
จะมีคนสรรเสริญเยินยอคุณสุดฤทธิ์
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถึงชาวนาโดยตรงนะคะ
อืม ใช่ใช่
และที่สำคัญถ้าเงินไม่ถึงชาวนาเดี๋ยวจะมีความเคลื่อนไหวจากฝ่ายกฎหมาย
เออ
สภาทนายความครับเค้ก
ไปแน่ป้าไปแน่นอน
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่สี่พรุ่งนี้ห้ามีมีนาคมนะฮะอุปนายกสภาทนายความด้านช่วยเหลือประชาชนสภาทนายความแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าวันที่ห้ามีนาคมนะฮะคุณผู้ชมสภาทนายความจะเดินทางไปฟ้องศาลปกครอง
วันที่สี่ ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ดำเนินคดีต่อท่านนายกรัฐมนตรีครม.และก็รัฐมนตรีรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นสิบสองจำเลยร่วมเพื่อให้รับผิดชอบต่อกรณีการผิดนัดชำระหนี้ในโครงการรับจำนำข้าวต่อชาวนาโดยจะเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยชดใช้เงินและก็ดอกเบี้ยที่เกิดจากการชำระหนี้ล่าช้าเนี่ยอัตรา
อืม ค่ะ
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะชำระหนี้ได้แล้วก็เรียกร้องนะฮะ
เงินต้นบวกดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่คือนอกจากว่าพี่น้องชาวนาจะได้เงินช้าแล้วคุณต้องบวกดอกเบี้ยเขาด้วยเพราะว่า
อืม ถูกเพราะว่าเขาไปกู้หนี้ยืมสิน
ถูกระหว่างที่เรารอเงินจากการจำนำข้าวแล้วไม่ได้เนี่ยมันมีดอกเบี้ยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาดอกเบี้ยตรงนี้มาโปะให้เราด้วย
เออเออ ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นหลักการธนาคารการกู้ยืมทั่วไปเลยนะ
ถูกป้า
แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับเค้กอันนี้สำคัญสำคัญสำคัญ
ฮะ
สภาทนายความกำลังดูอยู่ว่าจะสามารถเอาผิดกับการออกนโยบาย
อืม
ที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายมหาศาลว่าเฮ้ยมันก็ควรจะต้องมีการเอาผิดทางกฎหมายได้ไหมอะ
ครับ
ไม่งั้นนะเราจะเจอเหตุการณ์ทุจริตทางนโยบายซ้ำซากอย่างนี้เยอะ
ครับ
เพราะจำนำข้าวเป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนช่วยเหลือการเกษตรไม่ใช่ตัวแรกก่อนหน้านี้มันมีอะไรมีช่วยลำไยใช่ไหมลำไยเน่าเค้กจำได้ไหม
อืม อืม เออ เยอะ
หัวหอมเน่าเค้กจำได้ไหม
มีแต่มีแต่ของเน่า
เออคือ
ของเน่าของหนอน
คือเขาเรียกว่าเข้าไปบิดเบือนกลไกการตลาดนี่ไง
ใช่อ่ะเขาจะเรียกร้องขอดอกเบี้ยด้วยรวมถึงจะเรียกร้องให้มีการเปิดโกดังเพื่อตรวจสอบข้าวที่เป็นทรัพย์สินของพี่น้องชาวนาแล้วก็คืนข้าวให้กับชาวนานะฮะซึ่งหากไม่มีข้าวก็จะดำเนินคดีฐานยักยอกทรัพย์ต่อไปด้วยนะฮะสิบสองจำเลยร่วมมีใครบ้างอาทิเช่นคุณยิ่งลักษณ์
จ้ะ เออ ก็เป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นผู้นำ
คุณนิวัฒน์ธรรมรงค์บุญทรงไพศาลคุณยุคลลิ้มแหลมทองกิติรัตน์กระทรวงพาณิชย์องค์การคลังสินค้ากระทรวงการคลังเนี่ยสิบสองจำเลยร่วมเนี่ยโดน
อ่า อ่า ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายจำนำข้าวทุกทั้งหน่วยงานแล้วก็ทั้งตัวบุคคลทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งหน่วยงานของรัฐ
ครับ อืม
นะคะนั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นความเคลื่อนไหวของสภาทนายความ
ใช่แล้วนะฮะ
แต่อีกประเด็นหนึ่งจ้า
อะไรป้า
กกต.เขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องพิจารณาอนุมัติเงินเพื่อไปช่วยชาวนาเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้เจ็ดร้อยสิบสองล้าน
อ่าไปแล้ว
มันเป็นเงินค้างเติ่งที่เคยค้างกันไว้ก็อนุมัติไปก็จะได้บางส่วนไปไม่ได้ได้ไม่ครบนะฮะแต่ในเรื่องของเงินที่ต้องจ่ายพี่น้องชาวนาที่บ้านจอเป็นนะแสนล้าน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เออเออเออหนึ่งแสนสามหมื่นล้าน
ใช่ไหม เออนะล่าสุดนะฮะวันนี้สี่มีนาคมที่ประชุมกกตนะฮะ
อืม
จะมีการพิจารณาคำร้องที่รัฐบาลขอให้กกตเนี่ยอนุมัติงบให้กับรัฐบาล สองหมื่น ล้านบาทเพื่อชำระหนี้ให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวโดยจะมีผู้แทนจากกระทรวงพาณิชย์สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังเข้าชี้แจงด้วยนะฮะแล้วดูว่ากกตเดี๋ยวจะอนุมัติหรือเปล่าถามว่าทำไมเราต้องมาให้กกตอนุมัติเพราะว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการไง
ใช่ ใช่ ถูก
รัฐบาลจะตัดสินใจเองไม่ได้ต้องผ่านกับคณะกรรมการการเลือกตั้งในการพิจารณาตัดสินใจนะฮะ
ถูก แล้วก็ไหนๆก็พูดถึงกกตหน้าที่หลักของกกตคือจัดการการเลือกตั้ง
อืม
ใช่ไหมทีนี้ประเด็นก็คือไอ้ที่ผ่านมานะมันยังเลือกตั้งไม่สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์
ครับ
แล้วจะยังไงล่ะนั่นนะแล้วจะยังไง
อืม
ก็ในส่วนนี้นะคะพอเลขาภุชงค์นุตราวงศ์ของกกตก็เลยบอกว่าก็มีการยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความขัดแย้งระหว่างกกตกับรัฐบาลไอ้เรื่องออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งยี่สิบแปดเขตไง
อืม ครับ
อ่าแล้ววันนี้ก็เห็นชอบแล้วที่จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็เดี๋ยวจะจับตาดูนะคะที่จะยื่นต่อศาลก็มีสามประเด็นก็เป็นเรื่องข้อกฎหมายว่าเออครอบคลุมการจัดการเลือกตั้งทั้งหมดแต่ในรายละเอียดอะเลขาภุชงค์บอกยังเปิดเผยไม่ได้
อืม อ
เออืก็พูดเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้แกก็ป้องกันตัวเองไง
ม ก็รอดูกันไปนะฮะว่าวันนี้สี่มีนาคมเนี่ยพี่น้องชาวนาเขาจะเฮกันหรือเปล่า
เออ รออีกแล้วเหรอ รออีกแล้วเหรอ
ต้องรอไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหนผู้ชมขออนุญาตเอาสายวางแป๊บนึง
อ่า
ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตมันรั้งยังไงไม่รู้
อ้าวแล้วคุณผู้ชมก็จะรู้ได้ไงล่ะว่าเค้กเอาอะไรมาเอามาเล่นเนี่ยวันนี้
นี่
อ่ะดูสิอ่ะ
ช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้ารู้เรื่องว่านี่มันคืออะไรอ่ะลองทายดูนะจ๊ะ
มันไม่ใช่เส้นไม่ใช่เส้นที่เราเอ่อยิมนาสติกแน่นอนยิมนาสติกลีลา
เออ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  เอออ่ะไว้นี่ก่อนแล้วเอาแอปเปิลมาเนี่ยทำไมเนี่ย
เออ เอามากิน มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาถาม
ว่า
เนชั่นอยู่ตรงไหน
เอาเฮ้ย
<laughs> อยู่ที่ถนนบางนาตราดนะฮะกมสี่จุดห้า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไปอยู่ที่ไหนมาไม่รู้จักเนชั่นเหรอฮะ
<laughs> มีคุณผู้ชมถามหาจังหวัดตอบอยู่ตอบไม่ได้
เอ อ
อ๋อถนนบางนาตราดกมสี่จุดห้าเออนะฮะ
ช่างเชยช่างเชยมาก อ่ะไม่ได้ว่านะแต่เชยนะ
มีคนบอกว่าเสื้อของป้าจอยเนี่ยสวยเข้ากับสีปากอืม
ถูกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสวยกว่านี้อีก
<laughs> ครับคุณเดรที
เจ้าหน้าที่พากินขอบคุณนะคะ
เย้ เอามาที่เรื่องราวของการที่จะให้ช่วยเหลือกับพี่น้องชาวนานะฮะอันนี้ช่วยเหลือลูกหลานของชาวนา
อุ้ยตาย นี่น่ารักมากตื่นมารอดูตั้งแต่ตีสี่กลัวดูไม่ทันใครเนี่ย
อันนี้คนนี้น่ากลัว
เฮ้ยรัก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 
ป้า ป้าฟัง
ทำไมอ่ะ
คนนี้น่ากลัวตื่นมาตีสี่แล้วหลับตีสี่ครึ่งแล้วยาถึงหกโมงเช้า
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ บ้านี่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มา
อันนี้คือเผลอตื่นไง
อ๋ออ๋ออ๋อละเมอ
บางพวกคือตื่นตีสี่โอ๊ยตั้งใจจะดูเลยตีห้าใช่ไหมมาตีห้าใช่ไหมตีสี่ตื่นก่อนตีสี่ครึ่งหลับหลับยาวเจ็ดโมงรายการไปแล้วจ้า
เออ อันนี้อันนี้ดูจากที่ไหนคะจากในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนี่คุณผู้ชมเป็นธรรมเนียมปากตลาดนะเวลาเขียน
เออ
เอส เอ็ม เอส ต้องบอกว่า
ช่วยบอกหน่อย
อยู่ที่ไหนเออ
เพราะเพราะว่าเราเนี่ยนะไม่สามารถนั่งเทียนทราบได้ว่าคุณอยู่ที่ไหนถึงว่าเราจะชอบนั่งเทียนอ่านข่าวกันบ่อยก็ตาม
หืม หืม
เอาแบบนี้เรื่องราวของเอ่อเห็นไหมไปไม่ถูกเลยเรื่องราวการช่วยเหลือลูกหลานพี่น้องชาวนาไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะฮะอธิการบดีเขาบอกเลยจากผลกระทบโครงการรับจำนำข้าวที่ว่าเอาข้าวไปจำนำแล้วไม่ได้เงินกันเนี่ยนะฮะทางมหาลัยเขามีการจัดโครงการช่วยเหลือผู้ปกครองแล้วก็นักศึกษาที่ประสบปัญหานี้
อะไร อ่า โอ้ดีดีดี
ใช่แล้วหนึ่ง เขาจะทำทั้งหมดสามโครงการด้วยกันคือหนึ่งโครงการเปลี่ยนใบประทวนเป็นทุนจะแบ่งเป็นสองทุนนะป้าทุนเรียนดีมีเงินเดือนกับคนดีมีที่เรียนอ่าก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่าทางมหาลัยราชภัฏนครปฐมเขาจะจัดการยังไงส่วนสองโครงการผ่อนผันค่าลงทะเบียนสำหรับนักศึกษาที่ผู้ปกครองได้รับผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวโดยน้องๆนักศึกษานะฮะสามารถไปเขียนคำร้องได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและก็งานทะเบียนก็คือในมหาลัยน้องนั่นแหละ
ค่ะ ใช่
แล้วอันที่สามคือโครงการเปลี่ยนใบประทวนเป็นงานโดยทางมหาลัยเนี่ยจะจ้างนักศึกษามาช่วยงานเป็นระยะเวลาสี่เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม
อืม อืม อ๋อ
ถ้านักศึกษาทำงานครบสี่เดือนปุ๊บน้องๆเนี่ยจะได้เงินค่าตอบแทนเนี่ยประมาณนะฮะ
เออ
สองหมื่น บาท
อุ้ยดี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 
สี่เดือนเนี่ยสองหมื่นตกเดือนมัน ห้าพัน อาจจะเป็นเดือนเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ อันนี้ช่วยพ่อช่วยแม่ได้เยอะเลยนะ
ใช่แต่ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งสำคัญคือหลักฐานที่เอามาใช้หลักฐานสำคัญหนึ่งนั้นคือใบประทวนเพราะฉะนั้นใบประทวนนี่สำคัญมากนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งให้พ่อแม่นำไปจำนำต่อ
จ้ะ อย่า ไม่ไม่แล้วอย่าให้ใคร
ถูก
ถ่ายซีร็อกเก็บสำเนาเอาไว้จะดีมาก เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวที่เราคุยกันเห็นปะ
ถูกต้อง อืม
ก็เริ่มมีคนอยากจะเอาใบประทวนไปไปตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ชาวนาบางคนเนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อฉันได้เงินจากโครงการรับจำนำข้าวล่าช้ามันจะมีพวกหัวใสบอกว่าคุณเอาใบประทวนของคุณเอามาจำนำเนี่ยแล้วเดี๋ยวใบประทวนคุณมันจะหายไป
อ่า ใช
แล้วเนี่ยพ่อมันมีโครงการสิทธิพิเศษต่างๆสำหรับลูกหลานของคุณนะฮะมันจะไม่ได้เพราะว่าใบประทวนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าต้องมาใช้ในเป็นสำเนาประกอบ
อ่า ใช่
แล้วก็เป็นหลักฐานอื่นๆในการใช้ด้วยบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
นี่ เราคุยกันมามีหายมหาวิทยาลัยเลยนะที่ช่วยอะไรนะ
โอ้เยอะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ถูกครับ
อันนี้ล่าสุดก็ราชภัฏนครปฐม
ใช่
และถ้าแล้วก็อาชีวะใช่ไหมที่ช่วยเหลือเวลาพ่อแม่เดือดร้อนแบบนี้ถ้าโครงการดีๆแบบนี้บอกเลยนะของดีๆอย่างนี้เราต้องกระจายข่าว
บอกมา บอกมันจะไปนั่งคุยกับอธิการด้วยเออ
<laughs> ไม่อะไรกับท่านเรา
ก็เผื่อไม่รู้เรื่องไงก็ไปนั่งคุยกับอธิการในห้องแล้วบอกอธิการอธิบายหน่อยว่าความหมายต้องการอะไรอย่างนี้
อื ม เค้กเดี๋ยวนี้เค้กคิดว่าข้าวของแพงไหมอาป้าถามตรงๆ
แพงสิป้าเดี๋ยวนี้อาหารข้าวข้าวราดแกง
เอานี้เอาง่ะเออข้าวราดแกงเท่าไหร่
สองอย่างสี่สิบบาท
เออ นี่ไง
สี่สิบบาทตักมาไก่ไม่มี
ไข่ไข่ไข่ดาวฟองเท่าไหร่
ตอนนี้เจ็ดบาทถึงสิบ
มันมีเจ็ดบาทด้วยเหรอ
เจ็ดบาทไม่เจอใช่ไหม
โอ้มันมีแต่สิบบาท
เจ็ดบาทสิมันแล้วแต่ขนาดไง บางที่มันได้ไข่ใบเล็กมามันก็ขายเจ็ด
อ๋อ อ๋อ นี่จะชวนคุย
แต่ห้าบาทไม่มีแล้วนะ
จะชวนคุยอย่างนี้คุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเรามาดูอัตราเงินเฟ้อ
ครับ
เงินเฟ้อก็คือเงินเนี่ยมันมีมูลค่าลดลง
อืม
เออตอนนี้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยขยับปรับสูงขึ้นเพราะสองเหตุผลก็คือหนึ่งดัชนีอาหารแพง อ่ะสองก็คือเรื่องของพลังงานที่แพงขึ้นน้ำมันดิบไง
อ
น้ำมันดิบคือืต้นทางเลยคือถ้าน้ำมันขึ้นเนี่ยนะคุณผู้ชมเตรียมได้เลยทุกอย่างแพงขึ้นหมด
ม ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นข้อมูลว่าราคาดัชนีผู้บริโภคทั่วไปเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสูงขึ้นตั้งเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เค้ก
สองเปอร์เซ็นต์คนบอกว่าดูน้อยแต่มันเป็นสองเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดทั้งมวลทั่วประเทศ
เฮ้ย ถูก วิธีวัดง่ายๆคุณผู้ชมลองกำแบงค์ร้อยไปดูแล้วมูลค่าเงินน่ะมันลดลงว่ะ
อืม ได้กี่บาทได้อะไรกลับมากินบ้าง
ได้อะไรบ้างเออแล้วจำนวนของมันมันน้อยลงแค่นี้แหละที่เราจะคุยคุยกันแบบเนี้ย
อืม เค้กกำแบงค์ร้อยไปทุกวันนี้เค้กได้ข้าวราดแกงหนึ่งจานกับข้าวสองอย่างน้ำปั่นแก้ว
เออ หมดแล้วเห็นไหมตังร้อยอ่ะ
เหลือที่เหลือคือค่ารถเมล์ค่ารถเมล์ไม่ถึงบ้านนะลงกลางทางที่เหลือเดิน
ใช่
เพราะมันไม่ถึงไง
ไม่เค้กเราย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยเด็ก
อืมเมื่อยี่สิบปีสามสิบปีที่ผ่านมา
ได้ตังร้อยหนึ่งเรายังเหลือนะ
สมัยเค้กเรียนมหาลัยเค้กได้เงินไปร้อยห้าสิบบาท
เออวันละเหรอเฮ้ยแพงว่ะ
ใช่วันละร้อยห้าสิบบาท
ได้ตังค์เยอะ
ได้ตังค์เยอะแต่ว่าเก็บ
ป้าได้ห้าสิบบาทรุ่นป้าเนี่ย
แหมป้าอย่ามาเทียบกันป้าอย่ามาเทียบกันรุ่นเราเนี่ยต่างกันสิบยี่สิบปี
ข้าวข้าวแกงรุ่นฉันน่ะสิบห้าบาทอะเค้กไข่สามบาท
แหม เอ อ ถ้าถ้าเปรียบ
ก๋วยเตี๋ยวสิบห้าบาทอย่างเงี้ย
ถ้าเปรียบยุคป้าเป็นยุคกรุงศรีของเค้กก็กรุงธนบุรีปัจจุบันนี้คือกรุงรัตนโกสินทร์ป้าจะเอากรุงกรุงศรีกับกรุงธนมารวมกันมันไม่ได้
เกลียดมัน อาจารย์อาจารย์ รู้แล้วว่าแก่ขอบใจไม่กำลังจะบอกว่ามูลค่าเงินนะจ๊ะมันลดลง
โอเค ใช่
มันลดลงจริงๆอ่ะแพงหมด
แล้วเขาบอกนะหมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อมันแพง อ่าหมูเห็ดเป็ดไก่สัตว์น้ำไข่ผลิตภัณฑ์นมต่างๆผักผลไม้แพงทุกอย่างพอ่
ใช
เลยทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อแล้วเขาบอกว่าตั้งเป้านะฮะภายในปีห้าเจ็ดภาวะเงินเฟ้อเนี่ยมันจะขยายตัวเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ
แล้วมาดูกันเค้กว่าอะไรที่มันแพงขึ้นบ้าง
อืม
น้ำมันเชื้อเพลิงแพงขึ้นแน่นอนแพงขึ้น
ครับ
หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่าเช่าบ้านค่าหอพักเออใครอยู่หอพักเขาปรับขึ้นหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวนี้หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยแทบจะไม่มีแล้วนะจ๊ะ
ไม่มีไม่มีเออวันก่อนไอเด็กฝึกงานฉันอะ สองพันห้าร้อย อยู่แถวๆเนี้ยรูหนูเล็กๆเนี่ย
แถวบ้านเค้กสามพันห้าร้อยเฟอร์นิเจอร์ไม่มีป่านนี้เป็นโรงร้างแล้วจ้ะ
อัตตา ค่า
<laughs> สมหน้าแพงคิดแพง
ค่าเช่าบ้านหอพักขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์
เออ
บุหรี่เหล้าเบียร์ขึ้นเยอะมาก สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่แต่คนที่มันดื่มดื่มเหล้านะสูบบุหรี่มันก็สูบเขาไม่เห็นไม่คิดไม่คิดถึงเรื่องนี้
มันกินมันก็กิน มันสูบมันก็สูบ เออ เฮ้ยมันมันแพงขึ้นนะแพงป่ะถามช่างภาพแพงป่ะแพงขึ้นใช่ป่ะ
แต่คุณลอง แพงเพราะฉะนั้นบางคนจะไม่รู้กินแต่บางคนไม่รู้ป้า
และกินไหม เออแล้วไม่กิน
บางคนไม่รู้ไงจะไม่ทำให้มันรู้ทำไงหรือป้า
เออ
คุณจดจดเลยว่ารายจ่ายของคุณเนี่ยเป็นเท่าไหร่จดแล้วจะรู้
เฮ้ยดีมากเค้ก ดีมากดีมากแล้วเราจะรู้เลยว่าวันนี้เราใช้เงินเท่าไหร่
อืม ใช่แล้ว
ใช้แพงกว่าเดิมหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะถ้าเรามาดูเนี่ยนะมันมีสินค้าที่เขาเอามาคำนวณเป็นดัชนีเงินเฟ้อเนี่ยทั้งหมดของประเทศไทยมี
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ รายการเค้ก
อืม
แต่มานั่งดูเนี่ยแพงขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รายการ
ลดลง
ลดลงแค่ เจ็ดสิบห้า รายการ
อืม
ไอ้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายการและ ที่สำคัญนะป้าสังเกตเค้ก
ครับ
นมสด
นมสด
ป้ากินอยู่ใช่ไหมนมสด
อืม
เหยือกสองลิตรอ่ะ
ครับ
เฮ้ยตอนสักปีกลายมันเจ็ดสิบกว่าบาทตอนนี้มันแปดสิบสี่เฮ้ยมันแพงขึ้นทุกอย่างจริง
อืม เอาง่ายๆหมูปิ้งข้างตึกเนชั่นนะจ๊ะตอนนี้แต่ก่อนไม้ละห้าบาทตอนนี้สามไม้ยี่สิบนะจ๊ะ
ขึ้นป่ะ เห็นมาเห็นมา
สามไม้ยี่สิบนะจ๊ะขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วก็เออในเรื่องของแพงต่างๆเนี่ยเออ
เห็นมา
<laughs> พูดแล้วมันหงุดจริงๆของเวลามันแพงเช่นเออเวลาไปทานรับประทานอาหารอาหารตามสั่งปุ๊บเนี่ย
อืม
ข้าวของวัตถุดิบเวลามันขึ้นมันขึ้นห้าสิบสตางค์ขึ้นบาทนึงแต่เวลาอีพวกแม่ค้าเนี่ยขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจากสามสิบมันขึ้นเป็นสามสิบห้า
อื ม เขาขึ้นทีละขั้นละห้าขั้นูละห้าแล้วขึ้นแล้วไม่มีลงนะของแบบเนี้ย
ถ กจาก โอ๊ยบ้านไหนเขาจะลงกันล่ะป้า
เฮ้ยมันมันมันก็มี อย่างอย่างเราเราเช็คราคาผักสดหมูเนื้อ
อืม ราคาผักสดวัตถุดิบมันจะขึ้นขึ้นลงลง
เออแต่ว่า
แต่อีร้านที่มันทำสำเร็จให้เรากินแล้วมันไม่ลง
เออจริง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 คุณผู้ชมว่าไงเรื่องของแพงเนี่ยนะแลกเปลี่ยนกันคุยกันนะ
อืม
เอส เอ็ม เอส ของเราพิมพ์ตัว P ตัวใหญ่เว้นวรรคและตามด้วยข้อความ
เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สามนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าใครที่ชอบปีนยอดเขาเราจะพาคุณผู้ชมไปที่เนปาลไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์กันแต่เขาออกกฎหมายใหม่มาแล้วสำหรับนักปีนเขาที่เอเวอเรสต์กฎหมายนั้นคืออะไร
ใช่ โอ้ โอ้ โอ้
สักครู่กลับมาติดตามฮะ
ไฮโซไปปีนเขา